มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำพิธีถอดของ ตำรวจอุดรเชิญอาจารย์เตถอดของไอ้คลั่งไล่แทงคน ชี้ของขึ้นตรงเสา 5 จากกรณีนายอิทธิพลอิ่มผึ่งอายุ 31 ปี คนงานฟาร์มหมูที่ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ ขับขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนบ้านมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมือง อุดรธานี ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ขณะขับขี่รถกลับบ้านได้เกิดอาการคลั่ง ใช้มีดแหลมไล่แทงผู้หญิงและเด็กจนเสียชีวิต2ศพ บาดเจ็บ 5 คน ก่อนที่จะถูกตำรวจและอาสากู้ภัยจำนวนมากมาล้อมจับได้พร้อมมีดปลายแหลม แต่ให้การไม่รู้เรื่องวกไปวนมา อ้างเสพยาบ้ามา2เม็ด และเคยป่วยจิตเวช หลังจากที่ตำรวจนำไปตรวจหาสารเสพติดและตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และแจ้งข้อหาหนักฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เหตุเกิดบ่ายวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ต่อมาในเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีวันที่ 6 ธันวาคม หลังจากที่ทางการแพทย์ได้ทำการตรวจสอบนายอิทธิพลแล้ว ไม่พบสารเสพติดและอาการทางจิตก็ปกติ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนายอิทธิพลจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ควบคุมตัวมาไว้ที่ชุดปฏิบัติการ 191 สภ.เมืองอุดรธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต่างพูดกันว่าทำไมตัวนายอิทธิพลตัวเล็กนิดเดียวกลับมีพละกำลังมาก แต่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและชุดกู้ภัยหลายคนจึงจะควบคุมตัวได้ และเมื่อเห็นลายสักทั้งตัวจึงได้สอบถามผู้ต้องหา ยอมรับว่าได้สักวิชาอาคม ลงอักขระเลขยันต์ รับวิชามาจากหลายอาจารย์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เชิญอาจารย์เตหมอธรรม นายเตชวัฒน์งามปัญญาอายุ 37 ปี ซึ่งมีความรู้เรื่องถอดวิชาอาคม ปราบคุณไสยสายปู่เครื่องอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี และหลวงปู่พิบูลอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี มามากกว่า 10 ปี ได้เดินทางมาที่ชุดปฏิบัติการ 191 พร้อมกับทำพิธีถอดคุณวิชาอาคม ออกจากตัวนายอิทธิพล หลังเสร็จพิธีอาจารย์เตเปิดเผยว่า ขณะที่กำลังขับรถจะไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานมาให้ตนมาดูผู้ต้องหา เนื่องจากมีสิ่งผิดปกติ เพราะหลังจากควบคุมผู้ต้องหาไปโรงพยาบาลตรวจหาสารเสพติด พบว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกาย ไม่พบอาการทางประสาทแพทย์ระบุจิตปกติ จึงควบคุมตัวกลับมาดำเนินคดีที่โรงพัก ซึ่งยังสงสัยว่าขณะเข้าจับกุมผู้ต้องหาซึ่งมีรูปร่างเล็ก แต่กลับมีพละกำลังมากผิดธรรมชาติ ต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากจึงสามารถควบคุมตัวได้ เมื่อตนสอบถามนายอิทธิพลเล่าว่า ได้สักหนุมานเก้ายอดอักขระเลขยันต์จากเกจิ พระและหมอจากเขมรจากหลายอาจารย์ แต่รักษาวิชาที่เรียนมาไม่ได้ บวกกับวันนี้เป็นวันเสาร์ 5 ซึ่งผู้มีวิชาอาคมถือว่าเป็นวันแรง ผู้ที่รับวิชาเรียนวิชาอาคมจะทำพิธีไหว้ครู และสวดบูชาวิชาอาคม ซึ่งวิชาที่อยู่ในตัวก็แรงขึ้น หรือเรียกแบบชาวบ้านว่าของขึ้น อาจารย์เตเปิดเผยต่อไปว่า นายอิทธิพลก็เช่นเดียวกัน รับวิชาอาคมมาแต่รักษาของไม่ได้ ละเลยการบูชาไม่ปฏิบัติตามกฎข้อห้าม ทำให้รักษาของไม่ได้ เมื่อถึงวันเสาร์ 5 เมื่อมีคนสวดบูชาอาคมของที่อยู่ในตัวก็จะขึ้นจนทำอะไรลงไปแบบไม่รู้ตัว ตนจึงมาถอดของจากตัวนายอิทธิพล เพื่อหนักจะได้เป็นเบา โดยทำพิธีถอดของออก คัดของออก ด้วยการนำมีดหมอมาแช่น้ำมนต์ และทำพิธีสวดถอดวิชาอาคมที่อยู่ในตัวนายอิทธิพล เสร็จแล้วนำน้ำแช่มีดหมอให้นายอิทธิพลดื่ม หลังจากทำพิธีเสร็จแรงของนายอิทธิพลก็อ่อนลง อาการปกติง่ายต่อการควบคุมตัว เพราะขณะควบคุมผู้ต้องหา พัดลมที่อยู่ในห้องได้ช็อตเสียหาย 3 เครื่องโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สบายใจจึงเรียกมาทำพิธีถอดอาคม พอถอดเสร็จกำลังได้อ่อนลง ซึ่งเรื่องนี้ความเชื่อส่วนตัวเป็นคนเล่นของ หรือผู้ที่รับวิชาอาคมมาจะรู้และเข้าใจดังกล่าว ทั้งนี้ตำรวจได้เชิญหมอธรรมทำพิธี หลังไม่พบสารเสพติดในหนุ่มคลั่ง เชื่อเสาร์ 5 ทำของขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ